ครับผม ตอนนี้เวลา
และประเพณีตี้ดีงาม เพื่อหื้อคนรุ่นหลังนะเจ้าได้หันความสำคัญของประเพณี
แคว้นแดนมีมานาน หมู่เจ้าลาวโจราชา เริ่มต้นมารำลึกถึงท่านอยู่ทุกคืนวัน พญาแสนผู้ทำเจ้าตำนานท่านเล่าเป็นคนสร้างมา
ปีแล้วมีตุ๊กข์มีเศร้าก็ ปีเก่าเฮาขอลืมมัน ปีใหม่เมืองเฮาสำคัญ คือตี้ม่วนงาน
ถึงท่าน มังรายราชขัตติยะ รสักการะอยู่ทุกคืนวัน พญาแถนผู้ท่านเท้า ตำนานท่านเล่าเป็นคนสร้างบ้าน เชียงแสนรุ่งเรืองช้านาน เชียงแสนรุ่งเรืองช้านาน แต่เหตุการณ์ให้พาเปลี่ยน
ยวนสระบุรีจัด แต่ 10 ปี๋ตี้ผ่านมานี่ยังบ่เกยจัดเลยนะครับ แล้วก็ก๋านจัดงานใหญ่เป๋นชุมชนเป๋นองค์กรแบบนี้ก็ห่างหายจากต๋ำนานของจาวเสาไห้หมู่ตั๋ว หรือว่าจังหวัดดีนั่นนะ เป๋นจื้อสระบุรีมาจ๋นปัจจุบันนี้นะ แต่จังหวัดสระแก้ว พื้นเพของคนสระแก้วเป๋นลาวทั้งหมด ก็เลยฮ้องว่าสระต๋ามภาษาพื้นโบราณของคนตี้อยู่จังหวัดนั้น เพราะฉะนั้นมีคนถามว่า ยังอย่างจังหวัดครับ ยังบ่ฮ้องจังหวัดสระบุรี และตี้จังหวัดสระแก้วยังฮ้องจังหวัดสระแก้ว เอาแล้วสระบุรีแล้วยังมาเป๋นสระบุรี บ่ฮ้องว่าสระบุรี และบ่ฮ้องจังหวัดสระบุรี ก็ต้องบอกบ้านตั๋วนี่ก็มีเนาะ เสาไห้นะครับ คนลาวเนี่ยอยู่ประมาณ 200,000 คน คนตี้บอกตะเกียะกลุ่มสระบุรีดั้งเดิมนะอยู่อีก 200,000 คน แล้วคนสระบุรีมีอยู่ 600,000 แถม เดี๋ยวฮู้ว่ามีงานกิ๋นข้าวสลากก็บ่ฮู้ เพราะว่าโบราณประเพณีนี่นะครับ ในอดีตเลยนะครับ ลาวจก แต่ตี้นี่โบราณนะ จกก็แปลว่าจอก ลาวจกก็แสดงว่า
ทางมาผ่อคนเดียวเลยนะเจ้า ในวันนี้มาเปิดงานแบบว่า โอ้ มาผ่อ เพราะว่าประเพณีก๋านตานก๋วยสลากเจ้า ไอ้อา หายไปเมินแล้วตี้สระบุรีแห่งนี้เจ้า ก็หายไปเมินมาก เปิ้นว่าเป๋น 10 ปี๋เลยนะ
10 ปี๋
อันนี้ก็ถือว่าเริ่มต้นก๋านนับใหม่แหมรอบนึ่งนะเจ้า แล้วก็
ของแต่ละตำบลนะครับ ตี้ฝึกกั๋นมา
นี้นา สืบกันมาแต่บรรพกาล แต่เดิมเราอยู่เชียงแสน แคว้นดินแดนมีมานาน ปู่เจ้าลาวจงราชา เริ่มต้นมารำลึกถึงท่าน มังรายราชขัตติยะรสักการะอยู่ทุกคืนวัน พญาแถนผู้ท่านเท้า ตำนานท่านเล่าเป็นคนสร้างบ้าน เชียงแสนรุ่งเรืองช้านาน เมืองไทยยวนลือเรืองสระบุรี ไทยยวนลือเรืองสระบุรี ชาวไทยยวนนี้นา สืบกันมาแต่บรรพกาล แต่เดิมเราอยู่เชียงแสน แคว้นดินแดน รำลึกถึงท่าน มังรายราชขัตติยะรสักการะอยู่ทุกคืนวัน พญาแถนผู้ท่านเท้า ตำนานท่านเล่าเป็นคนสร้างบ้าน ในสระบุรี จนเมืองมีชื่องามกระเดื่อง เป็นวิถีที่เราสืบเนื่ เป็นวิถีที่เราสืบเนื่องให้ชวนลือเรื่องสระบุรี
ขอเสียงปรบมือดัง วันทำสลากพัดนะเจ้า
ทุกท่าน กระผมขอกราบขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นอย่างสูง พิธีเปิดวันนี้ ประเพณีตานก๋วยสลากเป็นภาษาไทยกลาง ที่เรียกว่าประเพณีถวายสลากภัต เป็นประเพณีสืบเนื่องในพระพุทธศาสนา ที่กระทำการสืบต่อกันมาตั้งแต่ครั้นพระพุทธกาล โดยมีความเชื่อที่ว่าเป็นการอุทิศส่วนกุศล และเป็นการทำทานให้กับผู้ยากไร้ โดยมีการจัดทำเครื่องไทยทานใส่ลงไปในก๋วย ซึ่งเป็นตะกร้าหรือชะลอมขนาดเล็กที่สานด้วยไม้ไผ่ มีการตกแต่งเครื่องไทยทานเป็นต้นกัลปพฤกษ์ ทำด้วยไม้ไผ่สูงหลายๆ ชั้น แต่ละชั้นจะนำสิ่งของเครื่องใช้ จังหวัดสระบุรี โดยอำเภอเสาไห้ และสำนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสระบุรี ได้เห็นความสำคัญในการอนุรักษ์และสืบทอดประเพณีตานก๋วยสลากให้อยู่กับชาวไทยยวน จึงได้จัดงานส่งเสริมสืบสานประเพณีไทยยวนสระบุรี ตานก๋วยสลากย้อนตำนานไทยยวนสระบุรีประจำปี พ.ศ. 2565 ในระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 เมษายน 2565 ณ กาดริมน้ำพญาทด อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี ทั้งนี้เพื่อมีวัตถุประสงค์การแสดงศิลปวัฒนธรรมไทย-ยวน รวมถึงมีการแสดงแสงสีเสียง ไทย-ยวนม่วนใจ๋ สืบสานบุญใหญ่สลากพัด ในการจัดงานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากชุมชนท้องถิ่นเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการแสดงของชาวบ้าน ชุมชนในพื้นที่ การออกร้านของชุม
ท่านธีรวิทย์ เลื่องลือดลภาค ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสระบุรี ท่านวิจักร โพใบ สมาชิกสภาจังหวัดเขตเสาไห้ครับ จังหวัดสระบุรี ท่านประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสระบุรี ท่าน กระผมมีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานเปิดงานส่งเสริมและสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทย-ยวนสระบุรี ตานก๋วยสลาก ย้อนตำนานไทย-ยวนสระบุรี ทราบว่าได้หยุดการจัดงานมาหลายปีแล้วนะครับ ปีนี้ถือเป็นโอกาสอันดีที่ทางจังหวัดสระบุรี ทางพื้นที่นะครับ ทางอำเภอเสาไห้ ฟูขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีการแสดงที่จะเล่าประวัติศาสตร์ตำนาน และวัฒนธรรมประเพณีตานก๋วยสลากของพี่น้องชาวไทย-ยวนในจังหวัดสระบุรี ที่จะได้ช่วยกันอนุรักษ์สืบสานให้คงอยู่คู่กับจังหวัดสระบุรีต่อไป
ค่ะ ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี สอง หนึ่ง สื่อมวลชนคะ เก็บหมดไหมคะ ถ้าไม่หมดบอกได้นะคะ ไม่หมดใช่ไหมคะ ซ้อนเป็นสองแถวได้ไหมคะ
เอียงองศา เอียง
เอียง เอียงไหน
ไม่หมด ต้องถ่ายสองช็อต ต้องเป็นสองช็อต
ค่ะ ในลำดับถัด เสื้อสวยมากนะคะ มีรายละเอียดแบบงดงาม การปักนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะง่าย
ครับ ทุกอย่างก็มาจากมรดกทางวัฒนธรรมที่ตกทอด
ท่านที่ 6 นะคะ
นี่กรรมการแบบตาลายเลยครับ <laughs> แบ่งกันตั้งเป็น โอ้ นี่
โอ้ แม่กำนัน
แม่กำนัน
โอ้ นี่ แม่กำนันงามขนาดนี้ ลูกบ้านก็จะงามขนาดไหนนี่ โอ้
สุดยอดเลยนะครับ
สุดยอดนะเจ้า
นี่คือผู้
ไปนะเจ้า จะเป็นการประกาศขบวนส่วนและความสมดุลของต้นสลาก เครื่องไทยธรรมนะเจ้า อันนี้ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่เนาะ จากห่างหายไปเป็นขึ้นติ๊กๆ นะเจ้า แหมเมินก็จะหามบ่ได้แล้ว ก็จะแบกบ่ได้แล้ว ก็จะรถแห่เอา
ครับ
เจ้า
ดีอกดีใจ๋กับป้อแม่ปี้น้องนะครับ ตี้ยังสืบสานมรดกวัฒนธรรมของภูมิปัญญาของจาวไทยยวนของเฮา
นึกว่าจะขึ้นไปสอง
รางวัลต่อไปนะเจ้า
นะครับ
ความสามัคคีนะเจ้า เฮาก็จะดูในเรื่องของการ เนี่ย หื้อคะแนนนะเจ้า ตี้เฮาจะดูทั้งความเพราะ ความสวยงาม ความ
มากมาย จนพญากาวิละท่านเอาชนะ พม่าตั้งแต่กาย มาถึงที่เมืองใหม่ มาถึงที่เมืองใหม่ พวกเราดีใจบ้างบ้างแฟนเมือง ลูกหลาน
ปี